เราขอกันนี่เยองคะเนี่ยอ,อาหารเช้าเบรคฟาสซื้อโอเคแอดตักงทะเลเมือมบงบรรยากาศข้างนอกนะคะทะเลทะเลเสนอผิวมายังบ้านเล,ละลายเลยนะคะมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง ยังนาวเหมือนเดิมที่เดี w o k i n g over there Yes yeah. I see a นนย a photo of the deer ยด้ put in Facebook oh. Okay อนมากทุกคนบายเลย Breakfast นะคะง่ายๆไข่ดาวแล้วก็เบคอนนะคะได้เียครหนีออกาในราดลวเพนแต่ฉันไม่ดนรู้สึกเหมือนโซดมอรัเ็นด Jag kallade det karmisk obalans som de ville jämna ut. Yeah. Och då fick jag se att de blev irriterade för den här bananen som var för fin. För det finaste de hade. Så till slut så satt jag där med en sötpotatisgryta och och åt. Också rätt Men här kan jag inte... Nu får jag jobba med yeah, ja, det var, ja. men, men de var inte... De var inte well, Mm. det jag kommer hit också... Mm. Det känns inte bra. Det mm. uh, är bara det vi blir... Fort! Och vi pratar ju också om att få vila lite på vår civila uh, alltså resa på Sverige. Hela uh, den där när man sitter där och yes, bara sover. Yes, I know. Vi stoppar Ja, övrigt är pensin.

ค่คมทีนี่แนนได้เียาี้ไโดทให้มันสกปรกไม่สกปรกค่ฉันมื่อนี้คก็จะมาแปะเบียบักพิกใส่โจกนะคะทุกคนเพราะว่า ข่อ,อยกลับเมืองไทยนาะเดือนหนึ่งกลับมาหนะก็คงจะพอดีกับเอาลงดินนะคะ่ะ

พริกที่แปเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็มะเขือเทศนะคะทุกคนมะเขือเทศก็โตขึ้นโตขึ้นแล้วค่ะไปคะ่ะทุกคนข่อยจะยพาออกไปข้างนอกไปเบิ้งหม่องจะปลูกพริกนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวก่อนค่ะเพราะว่ามันหนาวค่ะอากาศก,ก็หนาวเย็นไปกับหิมะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนมาดูที่จะปลูกแปลงผักเกาตะปิกายนี่แหละค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะคอยตั้งใจว่าตอนที่คอยนะ,ะเวลาที่คอยนะกลับมาจากเมืองไทยนะคะคอยก็จะไถรลดนะ้ามะคุดตรงนี้นะคะทุกคนนะ่ะมีถึงแต่ห้อยอะ่ะ มีถึงแต่ห้อยกวางปลาได้ค่ะเนี่ย mm. เขา mm. เขา mm. มาหากินหมากแอปเปิลเ mm. พราะว่า mm. ข่อยกับพญายั่งก็จะย้อนหมากแอปเปิล mm. ไว้นะคะ mm. เขารู้จากเขาก็เขามาเ mm. นี่ยแหละค่ะแปลงผักกาวข่อยก็จะให้อาโลดนะคูดนะคูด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 ,คดนะคะ ขดไปจนว่าติดท่วนะคะทุกคนเนี่ยตอน,นช่วงเนื่องที่ไฮคอยไ้พญายถามเพิ่นวบาเพิ่นจะเอาน้ำหาพันนะคะเพิ่นจะขูด่ายเบิดเลยหรือไม่นะคะแต่ที่นี่คอยก็เลยคุยกับพญิน,ยยนะคะคอยก็อยากประหยัดเงินคอยเลยจะห้เพันขูดติงแต่ติงแต่มองนี้ละคะ่ะเนี่ย ก็คิดว่าประมาณสองพันแต่หนานเกานี่ย่อยก็จะใส่มือนะขุดเอานะคะทุกคนนี่แหละค่ะนี่ก็คือ,อแปลงผักเกาของมัถานนอกนะคะตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะ <c oughs> ตรงนี้ก็จะเป็นร้อยกว่างปลานะคะทุกคนเบิงเขา กระโจนเข่าม้าขามหัวม้านะคะหนาวมากค่ะล้มวีวีโมบานที่่อยอยู่นี่นะก็จะหนาวกว่าหม่องที่ทำงานคอยนะคะเพราะว่ามันติดปลามันก็เลยหนาวหลายกว่าสมมติว่าอยู่ที่ทำงานคอยนะ อ่าศูนย์องศายูนี่ก็จะลบสองลบสามทั้งสี่นะคะแต่ว่าเมื่อนี้นะลบ3ามองศานะคะถึงแม้วา่าดวงอาทิตย์จะเจิดจ้าแต่ว่าความหนาวกันหนาวนะคะเมื่อนี้เย็นมากเลยหลายๆคนนะคะบอกว่า,ามาดามันนอกอย่างไปแเลาะอ่าโมบานให้เบิงแน่นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคงจะ รอให้เบิกบ่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันหนาวแหงเดี๋ยวเอาไว้ให้ช่วงซ้ำมือก่อนจะ,ะพาทุกคนนย่างเลาะนะคะตอนนี้หนาวหลายเขาเ้าไปในบ้านนะคะทุกคนแล้วค่ะออกไปบอกพอ่อค้าวก็ได้เข้ามาคือเกาเพราะว่ามันหนาวแหงวันนู้ค่ะเมื่อนะ่ะแข็งบมดละกินกาแฟก่อน จิบกาแฟาอุ่นๆฮอนๆน,น,น้ำกันค่ะทุกคนหนาวค่ะหนาวแน,น่จนไม่จะเป็นน้ำแข็งค่ะวันนี้เรากำลาคุยกันทักทายกันขึ้นเก่านะคะ ก่อนอื่นขอกราบขอบคุณเอฟซีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปในจองของมาดามบานนอกเราการเขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมให้ยมาดามบานนอกสู่ชีวิตในต่างแดนนะคะ<ม>ค่ะ่อยอ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์อมมน่อยรู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะที่เอฟซีน่ะเป็น่วงเป็นย้ายวก็ส่งกำลังใจเขียนอวยพรให้ไข่อข่กับพี่หญยพรางพันทอนวิกิตเกี่ยวกับเรื่องที่รัฐบาล เงินผ้ใไญ่ฝรั่งนะคะาก็มีเอฟซีบางท่านนะคะที่บอกว่าบอสัมบายนะคะคุณพี่สุการดานะคะว่าได้เข่าห้อง ICU นะคะตอนนออี้อาการดีขึ้นแล้วก็ขอให้คุณพี่สุการดาหายวันหายคืนนะคะ,ะมาดามบมนอกขอขอบคุณนะคะที่ยังอุตส่าห์ ว่าเบิงงคลิปแล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้นะคะขอให้พิดาหายจากอาการป่วยไวๆนะคะค่ะวันนี้เ้าขควมาทักท้ายกันคุยกันเบาๆนะคะมือ้านี้่อยตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะทุกคนตึงขึ้นมาแล้วก็นอนบรนลับนะคะก็เลยต้องมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ซักผ้าซักแพ้นะคะ เลยหลายอย่างเลยค่ะุกค้นซักผ้าสองรอบสามรอบเลยนะคะอ่านันจะเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนแล้วก็เสื้อผ้าชุดทํางานนะคะแล้วก็เสื้อผ้าหลายๆอันนะคะทีะ่เก็บไว้ล้วมันก็มีขีดฝุ่นนะคะก็เลยซักไว้แล้วก็จะ,ะพับใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะเวลาที่กับจากเครื่อใช้มาน่ะจะ,ะค่อยเวลาซักอีกนะคะแล้วก็ เหตุนั่นเหตุนี้จัดเตรียมของไว้นะคะเพราะว่าพญ่ยันต์พันลังก็จะอบอกว่าจะลื้อตรงนี้ออกนะคะคอกเ็เลยเก็บถ้วยเก็บซ้ำใส่กระมังใส่อย่างไว้นะคะเพื่อทีอ่เวลาที่เล้ามาั่งตูมั่งอย่างออก้วจงคอจ่อยะบาได้เก็บนะคะเพราะว่าอย่าร้ราเหตุแตกนะคะค่อยก็เลยเก็บเอาไปไว้สันใต้ดินนะคะทุกคนนั่นละ เมื่อนี่ก็เป็นเมื่อที่ทํางานตลอดตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็11โมงแล้วละค่ะอากาศก็หนาวหนาวนะคะข้างนอกมือเ้านี่เอาอา,อาหารไปให้ไกลนะคะน้ำใกล้กับเป็นน้ำแข็งนะคะก็ต้องเอาน้ำแข็งออกแล้วก็มา,าเพิ่มนม้ำม่ให้ไกลนะคะจะต้องเปลี่ยนทุกมือนะคะเพราะว่านเป็นน้ำแข็ง อตอนนี้ก็อยู่ที่ลบสามองศานะคะขนาด<ม>แสงแดดจะจ่าได้ค่ะเนี่ยยังติดลบอยู่นะคะนี่แหละค่ะชีวิตเมืองนอกนะคะฤดูหนาวก็จะยาวนานกว่าฤดูร้อนนะคะ,ะสปริงทามก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะแล้วก็ออตอมก็คือฤดูใบไม้ร่วงก็นังเป็นช่วงหน,นาวนะคะกันหนาวสุดๆขึ้นกันนะคะ ฤดูร้อนของเขาแย้มมือแรงแย้มมือคืนกันยังหนาวเลยค่ะทุกคนแต่ว่าแดดก็จะแก่ในช่วงตอนกลางวันนะค่ะพอแดดบดมีฝนกันหนาวคือเก่าวนะค่ะนี่แหละค่ะอยู่ในทวีปย,ยุโรปฤดูหนาวก็จะหลายกว่าฤดูร้อนนะคะการดำรงชีวิตของคนเอเชียที่ใหญ่ามาอยู่นี่ก็จะปรับตัวยากนะคะในช่วงแรกๆ แม่แต่ขนานี้นะก็ยังปรับตัวบกใครได้นะคะเพราะว่ามันหนาวเกินไปนะคะนี่แหละคะ่กะก็เลยเฮไทยติดวัดเป็นวัดแล้วก,กับป่วยไว้นะคะเพราะว่าร่างกายนะบ่มีภูมิต้านทานในอากาศหนาวนะคะทุกคนค่ะเมื่อนี้ค่อยก็จเจาเว่าเรืองมูพญายปลังคนนึงนะคะเพิ่นเคยนะ่ะยายไปอยู่เมืองไทย นะคะกับเมียคนไทยเป็นเวลาเกือบสิปีนะคะทุกคนแล้วตอนนี้ก็ย้ายกลับคืนมาประเทศสวีเดนนะคะสาเหตุที่ย้ายนะะก็คือเงินบิดนะคะทุกคนเพื่อนาะขายบ้านขายที่ดินไปอยู่กับเมียคนไทยนะคะเราไปอยู่เมืองไทยนะกะบบไรมีการทําการทํางานนะคะก็จะกินแต่เงินที่ขายบ้านไปนะคะแล้วการเงินบํานาญของสามีนะคะ แล้วพอเงินเบิดนะคะทุกค้นการเป็นยูก็ลําบากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะถูกกดดันจากเมียไทยยังสี่นะคะแล้วก็เลยเฮตไห้ไแกนอาจจะต้องกลับคืนมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะแต่ว่าเพื่อน,นะร่เป็นคนบ้านนอกนะคะเพิ่อนอยู่ในเมืองในสตอกโฮมนะคะคราวนี้หมพญายที่อยู่สตอกโฮมน่ะโทรมาบอกให้ฟังนะคะเพราะว่าพญ่์พลังนะเคยว้าให้หมฟังว่า อยากที่จะย้ายไปอยู่เมืองไทยกับคอยนะคะเพิ่นก็เลยวอลเรื่องมูคนนี้ให้เพื่อนยายพลังฟังนะคะว่าขั้นใหญ่ไปแล้วว่ามีเงินเราจะอยู่แบบยังไงเพราะว่าอยู่ใส่ก็ต้องใส่เงินว่าสันค่ะคอยก็เลยคุยกับเพื่อนยายพลังถามห้องใหญ่ไปอยู่เมืองไทยเขาหนักคะทำมาหากินกับบริเวณว่าไปใส่งแต่เงินแบานาน มันก็บ,บอกเพราะใส่หลากัน้นสิอาศัยแต่กินเงินบำนาญแค่สามสี่หมื่นขลยวางสินะคะนั่นแหล,ละค่ะในคอยกันเลยเอามาบอกให้ทุกคนฟังแต่ว่ารายละเอียดต่างๆปัญญพลังกับบวกกากับบราสอเพื่อนนะคะกับรู้แต่ว่าเงินเบิดน,นะคะก็เลยกลับคืน่าอยู่ประเทศสวีเดนขึ้กเขานะคะ นี่แหลคะค่ะความแน่นอนก็คือความพปแน่นอนขนาดเพื่อนหนยะคิดว่าการไปใช้ชีวิตในบรนปลายอยู่เมืองไทยนะ่ะจะดีกว่าอยู่สวีเดนเพื่อนกันยังได้กลับคืนมามาอยุสวีเดนคือเกาน่ะคะ่ะกาบ,บรูนนะคะกาแลแต่มุมมองของแต่ละคนว่าการที่อยู่ใส่นะ่ะจาเป็นที่สุดก็คือเรื่องเงินน่ะคะ่ะเป็นเรื่องที่สําคัญเมือนน่อเงินเบิดแล้ว ความรักทีมีก็คงจะจืดจางน,นะคะทุกคนท่นาคิดเรื่องที่แบบว่าบ่เห็นความดีของกันนะคะขั้นคิดเห็นแต่เรื่องเงินกนะะ็คงจะอยู่น้ากันไปบ่ได้นะคะแต่ว่าสําหรับคอยนาะถาู้ใดไม่เห็นหายชีวิตเฮาดีขึ้นนะเฮาก็ควรที่จะ,อะตอบแทนเขาอยู่น้าเขาดูแลก,กันไปยังสิ่นะคะคอยกับบรูนะคะอาจจะบ่ถูกใจ อาท่านผู้ชมก็ได้นะคะเพราะว่ามีเอฟซีหลายท่านนะคะว่าอาคอยนะทนมาใส่กําใส่เว้นหากาหาเว้นใส่ตัวเองเฮ็ดยังเป็นย,ยังยังคอยประกบมาอยู่เมืองไทยน้าหลูกน้าหลามนึงสี่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของผัของมันนะคะทุกคนอาชี่คอยยังบ้านได้กลับไปเมืองไทยกับราวาคอยนะยังบ้านได้มีความหมันค้งเรื่องการเงินนะคะก็คือจังมูพญายประลังนี่แหละคะ่ะขนาดแล้วนะ่ะ ขายบ้านไปมีเงินไปตั้งเป็นสิบล้านสัวล้านก็ยังเบิดนะคะก็ใช้เวลาแค่กปีสิปีเงินกันยังเบิดนะคะอันนี้นะคือสิ่งแน่นอนก็คือความบันแน่นอนนะคะคอยก็เลยบ่อยากที่จะตัดสินใจอ่าจะต้องย้ายไปบ้านเฮ้าเร็้ยวๆนะคะจะต้องหมีเงินจากก่อนหนึ่งเพราะที่จะอ่ามั่นใจว่าจะอยู่ใดในบ้านเฮ้านะคะ ค่ะทุกคนคะเมื่อเน่คอยสิคอยจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเมื่อเน้ก็เอาเรื่องของโมกพญายฝลังนามาบอกให้ทุกคนฟังนะคะว่าอาไปอยู่เมืองไทยอ,อยู่เป็นสิบป,ปีจนเงินเ,นเบิดเราก็ได้กลับขึ้นมาอยู่ประเทศสวีเดนกึ่เกานะคะค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย